ห้ามโอนมัดจำใดๆก่อนนะครับ แนะนำให้ดูรถที่หน้างานพูดคุยตกลงกันก่อนตัดสินใจ ปลอดภัยที่สุดครับ
สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มีรถ นิสสันมาร์ช มาให้รับชมกันครับ รถปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆ เหมาะกับยุคน้ำมันแพงครับ เครื่องดีเกียร์ดี น็อตไม่ขยับ หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำครับ ภายในสะอาดมากครับ แอร์เย็นฉ่ำทั่วคัน กระจกไฟฟ้า เพลงมีให้ฟังครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังสะอาด รถขับทางไกลได้ ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ราคาขาย หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อย บาทครับ ดูรถได้ที่ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา โทรตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยครับ ห้ามโอนมัดจำใดๆก่อนนะครับ จนกว่าท่านจะมั่นใจ แนะนำดูรถหน้างานพูดคุยตกลงกัน เพื่อความปลอดภัยครับ ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้ดูก่อนใคร สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ